สวัสดีครับ เรื่องเล่าอานนท์มีนาคมนี่แหละครับ วันนี้ครับมีเรื่องเล่ามาเล่าก็คือวันนี้ได้มีโอกาสไปงาน 2565 cgm48 ซิงเกิลที่5นะครับ 2565 นะครับที่รถโชว์ที่เซ็นทรัลมหาชัย นู้นในสมุทรสาครนะครับ ทีเนี้ย ผมไปไม่ทันมินิคอนเสิร์ตเนาะเพราะว่าผมไปออกจากเนี้ยออกจากบางขุนนนท์ไปเที่ยงกว่าแล้ว กว่าจะไปถึงนู่นเกือบบ่ายสองนะครับ ผมได้มีโอกาสไปไฮทัชได้นะครับก็ซื้อบัตรไฮทัชอันนี้ก็จะเป็นรูปในรูปขึ้นมา บัตรไฮทัชนะครับรวมถึงเข็มกลัด นะครับผมได้ของ อันนี้ผมเปิดที่นู่นเลยผมอยากรู้ว่าได้ใครก็ได้ของปริมะนี่ นะครับ ผมได้ของปริมะและทีเนี้ย ผมก็ไปไฮทัชสิ่งแรกเลยก็คือเป็นการไฮทัชครั้งแรกของผม นะเป็นการไฮทัชครั้งแรกของผมแล้วผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องคุยยังไงเพราะว่าที่รู้ๆเนี่ยมันคุยกันไม่เกิน3วิหรือ4วิประมาณนี้ นะครับอ้าวงานในครั้งนี้นะครับแน่นอนเลยผมลืมพูดเมื่อกี้ว่ามีใครบ้างก็จะมีพี่ มีนพี่เจดาพี่เคียร่า พี่นีนี่พี่คันนิ้งพี่พิมพ์6คนนะจำได้ ผมก็เข้าไปพูด นะ บรรยากาศในงานไฮทัชเนี่ยก็คือผม ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ เพราะว่าผมเพิ่งไปไฮทัชครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยนะ BNK ก็ไม่เคย นะครับผมไปไฮทัชครั้งแรกผมก็รู้สึกผมไม่รู้จะพูดอะไรผมก็เลยพูดว่าให้ทุกคนดูแลสุขภาพเพราะว่าช่วงเนี้ย ดูแลสุขภาพเหตุผลเนี่ยเพราะว่าอะไรที่ผมพูดว่าดูแลสุขภาพเพราะว่า รู้สึกว่าช่วงเนี้ยฝุ่นก็เยอะ PM 2.5 เนาะแล้วก็มี เรื่อง สภาพอากาศที่มันร้อนๆหนาวๆเย็นๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ฝนตกนะอากาศมันแปรปรวนบ่อยก็เลยบอกให้ทุกคนดูแลสุขภาพ นะครับ ผมไปรอบประมาณบ่ายช่วงบ่ายพอดีนะครับก็จบไฮทัชปุ๊บก็จะเป็นเมมพักไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ member ก็จะกลับมาขายจุด merchandise จุด merchandise เนี่ยก็จะมีรอบของผมนะ จุด merchandise เนี่ยวันเสาร์นะครับ ก็จะมี อันนี้จะเป็น merchandise ที่ขายพวก photo set หรือบัตร High Touch นะครับก็จะมีคันนิ้งเนี่ยนั่งเป็น แคชเชียร์นะครับแล้วก็ member คนอื่นๆก็จะเป็น คนให้ merchandise นะครับแก่นี้ผมได้สั่งวันนี้ผมจะบอกก่อนว่าผมได้สั่งไอ้ photo set ใช่ photo set 2565ไปแต่ทีเนี้ยผม ไปรับของกับ พิมพ์นะครับกับพิมพ์ ทีเนี้ย สิ่งที่ผมได้ก็คือบัตร High Touch พร้อมเข็มกลัด ไม่ซีเรียสเพราะว่าผมมัวแต่เหม่อมอง เหม่อมองพิมพ์ไงใช่เหม่อมองพิมพ์ ด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ได้ก็จะมีเข็มกลัด เข็มกลัดเนี่ย พิมพ์เขาเปิดให้เลยก็จะเป็นของพี่นีน่านี่ อันนี้เขาเปิดให้เลยนะครับ ผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่า ดีใจที่ได้มาเจอCGM ทุกคนก็ดีใจแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ไปเจอ member ที่มางานครั้งแรกเลยใช่มางานรถโชว์ครั้งแรกเลยนะครับ ที่มางานรถโชว์นะ ทีเนี้ยพอผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงใช่ก็จะ ทุกคนก็จะเปลี่ยนมาเป็นขายคาเฟ่ผมก็ได้สั่งของตามจำนวนก็จะมีได้ช็อกโกแลตน้ำช็อกโกแลตช็อกโกแลตเย็นน่ะที่เป็นแก้วอะน้ำช็อกโกแลตเย็นแล้วก็จะมีน้ำเปล่า น้ำอัดลมแล้วก็คอนเฟลกซ์ได้ อันนี้ เหลือแต่คอนเฟลกซ์ครับ ช็อกโกแลตก็กินไปแล้ว น้ำเปล่าก็กินไปแล้ว ผมไม่ได้น้ำอัดลม <laughs> ผมไม่ได้น้ำอัดลมครับ ผมขาดน้ำอัดลมครับท่านผู้ชม นั่นแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ เดี๋ยวที่ให้ของเนี่ยก็คือน้อง พิมพ์ใช่นะครับ น้องพิมพ์ ผมก็ถือว่าได้มาเจอ member ก็ดีใจแล้ว ผมก็ให้พิมพ์เปิดอันนี้ให้ เปิดแผ่นรองแก้วกับ magnet ให้ นะครับ แผ่นรองแก้วก็จะเอ้ยอันนี้ magnet ก่อนนะ magnet จะมีให้เลือก 2 อันระหว่าง Believer กับ Iwake ผมเลือก Iwake แต่ว่าผมลืมไปว่า Iwake เนี่ยมันไม่มี member CGM ใช่ ก็เลย อันนี้ผมก็ได้มาเป็นของพี่เฟรมนี่ นะครับ ส่วน แผ่นรองแก้ว อันนี้พิมพ์ก็เปิดให้ก็ได้ของ นีน่านี่ นะครับ ซื้อของนี่เจอซื้อของอ่ะสองรอบเลยนะ ทั้งรอบ merchandise ซึ่งก็คาเฟ่นี่เจอกับพิมพ์เลยใช่เจอกับพิมพ์2รอบเลย นะครับอ่ะ แต่ว่า ผมดีใจนะ ดีใจที่ได้เจอ member CGM ครั้งแรกเลย ที่เป็น มางานรถโชว์ด้วย แล้วก็ไปเซ็นทรัลมหาชัยครั้งแรกด้วย เกือบดีว่าไม่หลง ดีว่าไม่หลงนะ ก็ ประทับใจแล้วก็ อาจจะมีอะไรสักอย่างที่มันแบบสักนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร ผมว่าได้มาเจอ member ก็คุ้มแล้วใช่นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Stird 101 ด้วยนะครับแน่นอนชื่อใหม่ชื่อใหม่ ชอบชอบ นะครับอ่ะแต่ติดตามด้วยนะครับ Stird 101 นะครับ แน่นอนฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปมี บรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเป็นคลิป ตอนที่ member ทุกคน เข้าไปเตรียมตัว กับ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่รู้ ช่วงนี้พูดติดๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เรื่องเล่าครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ